สวัสดีค่ะ เรียนรู้วิชาดนตรีนาฏศิลป์กับครูบิวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์ค่ะ นาฏศิลป์และการละครเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ขึ้นมาจนเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญและมีคุณค่าที่ถูกสร้างสรรค์จากศิลปินท่านต่างๆที่มีความสามารถเราซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นหลังจึงต้องเรียนรู้และทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญที่เป็นปูชนียบุคคลเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวที่แสดงถึงภูมิปัญญาของแต่ละยุคสมัยถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยาอริศรานุวัติวงศ์ พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มละครดึกดำบรรพ์ โดยทรงแต่งบทละครออกแบบฉาก และควบคุมทางด้านศิลปะ บทละครดึกดำบรรพ์ทรงนิพนธ์เช่นเรื่องสังทองตอนตีคี ตอนถอดรูป อิเหนาตอนตัดดอกไม้ใช้กิจ ตอนไหว้พระ ตอนบวงสรวง เป็นต้น ท่านทรงประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยหก สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าจิตรเจริญ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระสัมพันธวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพรรณราย ครูมันลี คงประภัส ผลงานได้ร่วมกันกับครูระมุนยมคุปต์ประดิษฐ์ท่ารำแม่บทใหญ่ ครูหมันเป็นศิลปินด้านนาฏศิลป์โขนและละครรำ เป็นที่รู้จักจากความสามารถในการแสดงโขนและละครชาตรีได้ทุกบทบาท แม้แต่ในบทบาทของผู้ชาย ครูมันลี หรือครูหมัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นามเดิมว่าปุย ชื่อหมันของท่านได้มาจากเจ้านายฝ่ายในหลายท่าน พระองค์ทรงจำบทบาทของการแสดงท่านเมื่อยังวัยเด็ก ในละครดาหลัง ซึ่งท่านรับบทเป็นเจ้าหมันน้อย เจ้านายหลายพระองค์ทรงเรียกขานกันว่าเจ้าหมัน ครูหมันได้ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านผู้หญิงแผ้ว สนิทวงศ์เสนี ผลงานการประดิษฐ์ท่ารำ ระบำม้า ฟ้อนดวงเดือน รำซัดชาตี ระบำดอกบัว ฟ้อนจันทาพาฝัน เป็นต้น ได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เคยเป็นหม่อมในสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมา ถือเป็นหญิงสามัญชนที่ไม่ใช่ลูกหลานขุนนางคนแรก ที่ได้เป็นสะใภ้หลวงหลังสามีทิวงคต จึงสมรสใหม่กับหม่อมสนิทวงศ์เสนี หรือหม่อมราชวงศ์ตันสนิทวงศ์ ครูละมุนยมคุปต์ ท่านประดิษฐ์ท่ารำรำวงมาตรฐาน รำเถิดเทิง รำกิ่งไม้เงินทอง ระบำชิง ระบำนกยูง ระบำอธิษฐาน ระบำเชิญพระขวัญ ระบำชุมนุมเผ่าไทย ระบำจิตดาพินิหาร ฟ้อนเงี้ยว ฟ้อนเล็บ เป็นต้น ครูละมุนเกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึงแก่กรรมวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บิดาของครูละมุนได้พามาถวายตัวที่วังสวนกุหลาบเมื่ออายุห้าขวบ และได้เรียนรู้ทางละครหลายรูปแบบ ต่อมาได้เป็นครูสอนละครที่เชียงใหม่ ในคุ้มพระราชชายา เจ้าดารารัศมี เข้ารับราชการเป็นครูแผนกนาฏศิลป์ของกรมศิลปากร มีผลงานระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครูเฉลย สุขวณิช ท่านประดิษฐ์ท่ารำ ระบำกินนอน ระบำทวารวดี ระบำศรีวิชัย ระบำลพบุรี ระบำเชียงแสน เซิ้งสัมพันธ์ ระบำฉิงทิเบต ระบำกรับ ระบำสวัสดีรักษา ระบำค้อม ระบำมิตรไมตรีซีเกม ระบำศรีชัยสิงห์ เป็นต้น ครูเฉลย ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนและออกแบบนาฏศิลป์ไทย แห่งวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร เป็นศิลปินอาวุโสซึ่งมีความรู้ความสามารถสูง กระบวนท่ารำทุกประเภท ครูโรงพักดี เจียนจารุจรน ท่านเป็นผู้มีความสามารถในการรำ เพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราบ ซึ่งเป็นนาฏศิลป์สูงสุด เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นบุตรของจางวางจร และนางพิงค์ ครูลงภักดีฝึกหัดโขน ยักษ์ กับพระยานักการุรักษ์ และคุณหญิงนักการุรักษ์ เมื่ออายุ สิบสาม ปี ที่กรมมหรสพ สมัยรัชกาลที่ หก ต่อมาเข้ารับราชการเป็นศิลปินในกรมมหรสพ สมัยรัชกาลที่ เจ็ด นอกจากรับราชการเป็นตำรวจหลวงแล้ว ท่านยังมีหน้าที่เป็นครูสอนนาฏศิลป์โขนอีกด้วย ครูอาคม สายาคม ท่านประดิษฐ์ท่ารำเพลงหน้าพาทย์ ตะนาฏราช เพลงหน้าพาทย์โปรยข้าวตอก เพลงเชิดจีน เป็นต้น เมื่อ สองพันห้าร้อยห้า ได้รับมอบให้เป็นผู้ประกอบพิธีไหว้ครู เป็นประธานไหว้ครูนาฏศิลป์ของสถาบันการศึกษาต่างๆ ครูอาคม เดิมชื่อบุญสม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหก เสียชีวิตเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครูอาคมได้รับการฝึกหัดโขน พร้อมกับเรียนหนังสือจนจบ ชั้นมัธยมปีที่สาม จากนั้นเข้ารับตำแหน่งพระแผนกโขนหลวง กรมพิมพ์ผ้าและโขนหลวง กระทรวงวัง ต่อมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โอนมาประจำโรงเรียนศิลปากร แผนกดุริยางค์ ดำรงตำแหน่งนักวิชาการละครและดนตรี เจ็ด กองการสังคีตกรมศิลปากร เมื่อเกษียณอายุกรมศิลปากรได้เชิญให้เป็นผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ สอนนักเรียน นักศึกษาปริญญาตรี ครูสุวรรณีชลานุเคราะห์ ท่านเป็นผู้อนุรักษ์แบบแผนท่ารำนาฏศิลป์ไทย และละครลำไว้ได้ดีมากที่สุด ได้ถ่ายทอดวิชานาฏศิลป์ให้กับนิสิตนักศึกษา เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ละครลำ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครูสุวรรณีเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นละครหลวง สำนักพระราชวังรุ่นสุดท้าย ปลายสมัยรัชกาลที่ หก เป็นนาฏศิลปินที่มีความเชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทย ทั้งแบบพื้นเมืองและแบบราชสำนัก เคยแสดงเป็นตัวเอกในละครแบบต่างๆให้กรมศิลปากรมาแล้ว มากมายหลายเรื่องหลายตอน บทบาทที่ได้รับการยกย่องและนิยมชมชอบจากผู้ชมมากที่สุด ตัวพระ เช่น อิเหนา สังทอง พระไวย ไก่ทอง สัตยวาน บางครั้งก็แสดงเป็นนางเอก เช่น ระเวงวัลลา เป็นต้น ครูรจนาพวงประยง ท่านเป็นศิลปินที่มีกระบวนรำงามมาก แล้วยังเป็นครูผู้รักษาขนบประเพณีในการแสดงถูกต้องครบครัน ตามแบบฉบับเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยการละคร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครูรจนาเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นข้าราชการบำนาญสังกัดกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม บทบาทที่แสดงได้ดีเป็นพิเศษ จนได้ชื่อว่ามีความสามารถโดดเด่น คือการแสดงบทบาทและอารมณ์อันสมจริงในบทนางเอกละครนอกแทบทุกเรื่อง อาทิบทนางเมรีขี้เมาในเรื่องรจเสน บทนางวิราในเรื่องชัยเชษฐ์ บทนางแก้วหน้ามาตอนลำเย้ยสุม บทนางยี่สุนในเรื่องลักษณวงศ์ บทนางมนทาตอนลงกระท่อม ดอกเตอร์สุภชัย จันทร์สุวรรณ ท่านแสดงโขนในบทตัวพระ ตัวนางในละครนอก พระเอกและนางเอกในละครอื่นๆ เป็นคณบดีคณะศิลปะนาฏดุยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดอกเตอร์สุภชัย เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในวัยเยาว์ได้แรงบันดาลใจจากความประทับใจ จากการแสดงของศิลปินโขนและละคร กอบกับนโยบายสนับสนุนการเรียนนาฏศิลป์นอกเวลาของโรงเรียน ทำให้ได้แสดงความสามารถทางนาฏศิลป์มาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา และได้ศึกษาต่อด้านนาฏศิลป์และเป็นนักแสดงของกรมศิลปากรควบคู่กันไป จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ศิลปศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต สาขานาฏศิลป์ไทย จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ศึกษาค้นคว้านะคะ ประวัติของบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์ค่ะ มาคนละหนึ่งท่านนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนบันทึกลงในสมุดนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูเช่นเคยค่ะ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ